พ่อผู้ใหญ่เป็นจั่งใดน้อ บ้านเมืองเฮาเดี๋ยวนี้ การเกษตรบ้านเฮาเป็นจั่งใดครับ
การเกษตรบ้านเฮาซุมื้อมันมาแล้งแท้ น้ำท่าก็บ่มี แต่น้ำสิกินก็เทิงยาก
ครับผม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา มันแล้งมาปีสองปีแล้ว เฮ็ดจั่งใด ปีนี้ถ้าแล้งอีกก็ตายเลย บ่มีน้ำ
ครับผม
น้ำสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่มี
ครับผม
เขาว่าเจาะน้ำบาดาลว่าซั่นก็มันก็บ่ออก อยากขุดสระนา ค่าฝนตก ค่าฝนดีปีนี้ ฮะ เออ นั่นละ
ครับ กองหนุนเจาะก็บ่ออกครับ กองหนุน
เจาะมันก็บ่ออก ออกก็ออกนิดๆหน่อยๆ พอปานนั้น
ครับผม
ก็เลยอยากขุดสระ ขุดสระให้มันลึกกว่าเก่า ขุดสระอันเก่าหั่นละ ให้มันลึก
คือให้เขามาลอกแม่นบ่พ่อใหญ่
เออ ให้เขามาลอกให้มันลึก ตั้งแต่กี้ก็มีแค่ 3 เมตร มันก็ตื้นเขินไปแน่แล้ว แต่ว่าก็ยากนำงอสะเอินเงินนี่แหล้ว เฮ็ดจั่งใดล่ะเหรอ
แฮ่งมาพ้อโควิดเนาะ
เออ แฮ่งมาพ้อโควิดอะ
เงินช่วยเหลือโครงการก็มาลำบากเนาะ
โครงการช่วยเหลือเกษตรกรสิมาน่ะก็
ครับ
จักยามใด
ครับ
จั่งว่าอยากได้ขุดลงอีกจักเมตร 2 เมตรนี่นะ
ครับผม
แล้วก็พอเก็บน้ำได้ควบปี
ครับผม อันนี้คือความอัดอั้นตันใจของผู้เฒ่าบ้านเฮาครับ
อยู่ซื่อๆ ซุมื้อนี่
ครับผม
อันใด
อ้อยก็ตานยืนตายแล้งเนาะผู้เฒ่าเนาะ
ตายอ้อยก็ตายเบิดแล้ว
ครับผม อย่าว่าแต่ข้าวเลย อ้อยก็ยังตายเนาะ เอา บัดนี้ผมมาถามตามีนะครับเดี๋ยวผม ตามีครับ เป็นจั่งใดแถวนาแถวบ้าน
ก็ปัญหาเดียวกันกับพ่อใหญ่จันทร์ล่ะครับ
ครับผม
เพราะว่าพื้นที่เฮาก็เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้ง
ครับผม
ก็เจาะบาดาลมันก็บ่อยากออก บัดนี้ก็เลยว่าอยากหาฝนฟ้ามา เฮาก็พอได้รองรับน้ำได้
ครับผม
ก็เลยอยากขุดให้มันลึกลงเพราะว่าน้ำในสระมันแห้งหมดแล้ว
ครับ มันแห้ง อย่าว่าจะให้งัวกิน เจ้าของที่กินก็บ่มีเนาะ
มันบ่มีแล้วครับ มันบ่มีน้ำให้งัวกินแล้ว
ครับผม
ก็อยาก
เฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาสิหาวิธีการจั่งใดครับ
ก็คิดว่าต้องเจาะ ต้องขุดให้มันลึกลงไป
ขุดให้มันลึกลงไป
ครับผม
เฮาสิหาที่ปรึกษาหม่องใดครับ รัฐบาลตอนนี้ซอยแต่โควิดเด้ แม่นบ่ผู้ใหญ่ เพิ่นก็สิซอยแต่โควิด ตอนนี้พวกเฮาซอยในวิธีการของเฮาเองเนาะ
ข่าวว่าสิซอยเกษตรกรน่ะนะ
ครับผม
ก็รอคอยอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ถ้าได้ก็ว่าสิขุดสระนี่แหล้ว
แต่ว่าผมก็ติดต่อไปกับ สายของน้องนุ่งว่าเพิ่นมีสายแมคโครอยู่
เออ
แต่ว่าเฮาต้องคอยปรึกษาเพิ่นเนาะ
เออ
ถ้าเพิ่นซอย เพิ่นซอยพวกเฮา เฮาได้ เฮาก็สิเอา ถ้าเป็นข้อ
ถ้ารอเงินได้
ครับผม ถ้าแบบว่าเฮาก็บ่มีเงินบ่มีทองเนาะ
อ๋อ ตอนนี้เงิน
เฮามี 2,000 4,000 5,000
แต่ว่าอยากขุด
ครับ
สระ ก็เลยรออยู่นี่ล่ะ
ก็รออยู่นี่ รอน้องมันมาเนาะ
อ้าว
เพื่อจะได้เจรจาเนาะ
อ้าว นั่นแหละ
แม่นบ่ครับตามี
ครับผม ครับผม
ครับผม ครับผม ครับผม
รอ
เดี๋ยวรอน้องมันมาจักหน่อยหนึ่งมันสิได้ให้คำปรึกษาได้
ครับ ครับ
ครับผม